ม่วนบ่แม่
หัวใจหัวใจไม่พบ
เต้นดีปะ
เหรอลูก
เต้นดีอยู่ใครก็เขียนอีโมจังน้อย
โอ้
หัวใจไปอ่ะหาไม่เห็น
ใครก็ขวดเขียดอีโมว่าค่ะเห็นแต่แต่จอบมองมองจ้องจ้องมองมองอยู่ ก็บอกไปนั่งเมืองทั้งหนา
แต่ละ บ่แต่ละนางนี่กว่ามันปั่นโจก
ฮะ
ก็เลยเอาเก้าอี้มาให้ย่านหงายหลังลงบ่
เออตอนนั้นนั่งอยู่ขอบนี่เด้พี่น้อง ตอนแรกเพิ่นนั่งอยู่ขอบอ่างนี่หน้าบ้านนี่ อยู่ข้างเวทีนี่ช่องซองเงยๆคือจังมาจอบเบิ่งนี่แหมคือจังอันคณะอื่นมาจอบ
บ่ได้จอบดอก บ่ได้จอบบ่มาเบิ่งจักเที่ยอีหลีเด้เขาสอบยามขึ้นไปนอนจม
แต่ว่ามันก็มาไปนั่งเมืองทั้งหนา
อยากไล่แม่
ไปนั่งเมืองทั้งหนาดีๆตัวเนาะ
บ
อันนี้เรามาจอบเบิ่ง
่
<laughs> ก็จังว่าเป็นวงจากของนี่ก็จังมาจอบเบิ่งเขาเต้นนี่อย่างเนาะคณะนี้กูจะไปให้ใส่คณะกู
มาเลย
เฮ็ดจังไดเนาะมันจังสิเฮ็ดดีเฮ็ดงามติ
เอาเต้นดีดีเด้าดีว่าฉันเล่นเสิร์ฟ
พี่เล็กแล้วจังเฮ็ด
เออเจ้าเลิศมาเพลงไงเรียก
นั่นพี่จะพาเขาไปสั่งน้ำเนี่ยเขาจันจะไปสั่งยี่สิบบาทนี่น้ำขวดกลาง
อืม
เออของเขา
ไม่ไงแต่แล้วมาจอบเบิ่งนะพี่น้อง
อัน
ข้อยก็หัวจะขอเลี้ยวไม่เห็นเอ้าพี่แต่เนี่ยมาจอบเบิ่งเขาเต้นคือบ่ยางไปเบิ่งดีๆ
ก็ต้องมัน
แต่ว่าเขาเล็กน้อยกันเขาเห็นนั่นผู้ใหญ่เบิ่งสิเขาเจ้าก็ตั้งใจเต้นเด้เขาเจ้าแต่ว่าก็ตั้งก็ต้องก็ตั้งใจเต้นตลอดนั่นล่ะแต่ว่าก็คือว่าคันเห็นนั่น
คนน่ะมันก็ลงไป
ผู้หลักผู้ใหญ่มาเบิ่งเขาเจ้าก็มีกำลังใจนั่นแหมครับพี่น้องขาฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้หมอลำใจเกินร้อยเด้อฝากเบิ่งฝากแยง
มาเบิ่งลูกพี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง
อย่างว่าลืมข่าวสั่นครับ
มาซอยเชียร์ซอยสนับสนุนหมอลำใจเกินร้อยนะจ้า
จ้า
ลูกเต้าคอยเต้น โอ้ยเงียแต่ละคนปั่นโจก
บ่แม่นดอกบางหันคือบ่ได้วางติ
เอาวางไหน โอ้
บ่บัดนี้มันก็สิดีไปแล้วแหม่เนาะ
เออ
ถาม
เดาจะว่ากางเกงในขาด
อืม
ถามถามว่าเต้นดีบ่เต้นดีอยู่แต่ว่า
ของอีอัน อีอันหยังเกาะ
มันฮ้องหยังมัน
อิหยัง
อีหยังเกาะเอางานนั้นลงมานะอีเบีย
พี่เบียร์พี่เบียร์
ปั่นหำลงมา
เป็นจังไดก่อ
ปั่นหำลงมาเลยว่าว่างั้นไอ้เบีย
เป็นจังก็ได้ปั้น
มันเหียเหียมันเปียก
เฮียออกก็ติ
โอ้ยเหียกัน
ถาม
คือบ่ได้สนับสนุนกางเกงในมันติ
ไงเนี่ย
จะมาซื้อส่งให้เขาติ
บ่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 ให้มันหาตัวเองเลยสูงมันอะไรอะไรเนี่ยอะไร
มุมนี้งามงามพี่น้องเป็นมุมหน้าบ้านนี่ปูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แจ็คกี้ด้วยค่ะ
บ้านนอก